สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินข้าวกับน้ำพริกอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นน้ำพริกน้ำปูนะครับผมแล้วก็ปูนาต้มนะฮะผักมีหลายอย่างมากคุณผู้ชม
โอ้ย
อันนี้คือชูของน้ำปูทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผัก
ผักแว่น
นะผักแว่นกินแล้ว
สายตาดี
อ่ะฮะ
มองการไกล
หน่อไม้นะครับผมกินแล้ว คือหน่อไม้ไร่นะครับผมเนาะ
พอพอพอเดี๋ยวไหลไปไกล
<laughs> มาคุณผู้ชมลุยครับผม กินข้าวกินปลาด้วยกันนะ
ผมอยากกินน้ำปูมากเลย
เออน้ำปู
มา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 
นี่
อันนี้ดอกอะไรนะพี่เกม
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
วันนั้น ตอนนั้นเข้าใจบอกว่าเป็นดอกกระด้วย
เนาะคล้ายๆสีอันเนี้ย
จิ้มปูก่อนเลยคุณผู้ชมของชอบผมเลยปูนาต้มเนี่ย
น้ำปูใส่น้ำปูมาเยอะมาก
อืม อืม ปูชนปู อืมแซ่บหลาย โอ้มันอย่างอย่างมันเลยปู มิ อย่างมันคุณผู้ชมปูนาต้ม
น้ำปูเจ้านี้อร่อยมาก
นี่นี่ อ่า เพิ่มความเผ็ด ผมชอบนะ มันขมขม
มาลินฟ้า เนี่ยคือปูตัวนี้มันใช้แขนข้างเดียว เนี่ยใหญ่ข้างเดียว
ยกเบสอยู่ข้างเดียว
ได้ ถนัดขวา
ปูนาอย่างมันเลยช่วงเนี้ย น้ำปูถึงใจมากเลย อย่างเข้มข้น
น้ำปูกินกับปู
ผักแว่นมา ผักกาด
กับข้าวถูกปาก อืม มีอันนี้ด้วย ดอกอะไรนะ ลืมชื่อ
ดอกรัก อืม ตัวอะไรอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวค่อยกินหนูตอนเย็น เขารู้มุมกล้องนะคุณผู้ชม
อ่า
เขาจะมองทะลุไปหาคุณผู้ชมเลย
อืมไม่มองคุณผู้ชมมองอาหาร <laughs> นั่งตรงกลางไง
อืมเห็นชัดใช่ไหม
ใช่
ไม่บังเรา
นั่งตรงกลางเป๊ะ
อืม
พอดีมุมอ่ะ
ถ้าหน้าข้างหลังเราไม่เห็นใช่ป่ะ
ใช่
เออ
โอ้โห
อืม
มัน ปูมันเยอะจังอะ
อืม
เอาน้ำปูใส่นิดนึง เอาข้าวจ้ำ
อืม
นี่ โอ้โหมัน
อืม
ผมรู้สึกนะว่ากินดอกอันเนี้ยปากหอม อันนี้รู้รู้สึกเองนะ
อืม
มันหอมไหม
ไม่รู้
มันแบบนั่งข้างกันอะได้กลิ่นหอมไหม
อืม
อ่ะ
เหม็นเต่า
ไม่ได้
หน่อไม้หน่อไม้นี่หน่อไม้ ไปเลยนี่ หน่อไม้ไล่ อืม
อืม
อย่างหวานเลยอ่ะ
น้ำพริกอร่อยอ่ะทำให้ผักอร่อยไปด้วยเลย โอ้มัน มันเยอะมาก
อืม แต้มอย่างงี้ นี่
ต้องแบบนี้
แบบไหน
เนี่ยกระเจี๊ยบอ่อนๆผมชอบแบบนี้แหละ
อืม อืม
มันอ่อนกำลังดี จับมามีตัวหนักๆอ่ะ
มันมันมันเลยดิ
ใช่
ปูมันช่วงนี้
โอ้โห อันนี้มันสีขาว
มันขาว กล้ามใหญ่ด้วยนะ
บูเล่นเบรก
จำไปเลยคุณผู้ชมนี่
โอ้โหมันมันปูไหลออกมาเลยอ่ะ
ดีนะที่บ้านเรายังปูนานยังมีเยอะคุณผู้ชม ตอนกลางคืนนี่เต็มกลางทุ่งกลางนาเลยนะ ที่อื่นเขาหาไม่ได้นะเขาต้องเลี้ยง
ฮะ
บ้านเรานี่ถือว่ายังมีปูเยอะ
คะน้าผมพังหมดเลยปูอ่ะ
อืม มันเจาะ
ใช่
ที่ตรงฝายอะตอนกลางคืนอะเต็ม
มันออกมาหากินเนาะ
อืม เพราะว่าบ้านเรามันไม่ค่อยมีใครจับไง
ใช่ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
แต่ปลาไม่เหลือ วันนี้เป็นน้ำปูกินข้าวกับอะไรเนี่ยไม่มีอะไรให้กินเนี่ย
ไม่มีไก่ไม่มีอันนี้
อืมไม่มีไก่ไม่มีอะไรส้มตำยังมีไก่มีอะไรมาบ้าง
ไม่มีหมู
น้ำปูอร่อยมากเลยวันนี้
เป็ดก็ต้องดีอ่ะ
บ่เผ็ดแต่บ่บ่เผ็ดมากเกินจนเกินไปบ่
ใช่
กินอร่อย
แล้วคนด้วยนะ
อือ ฟักทองโคตรแน่น ฟันเกือบหลุดขำ
เวอร์เนี่ย
เนาะ
ขนาดนั้นเลยเชียว
อืม ไม่จองอ่ะ
ฮะ
มาเริ่มเลย
อ้าวใครจับคนนั้นได้ดิ โอ้โห
มา ขอ
เดี๋ยว
ขอเนี้ย
อย่างนี้เลยเหรอ มันสีเหลือง
พี่จ้องนานๆแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอาแล้วไม่จับอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่จ้องนานไม่จับ
ยังไม่ทันจับเก็บไว้ก่อนเนี่ย
เนี่ย ตำออง
มันไปอยู่ในอองนู่นนี่ในนี่ไม่ค่อยมีนี่
โอ้โหดูยังไงไม่มี
ไม่ปูไข่เนี่ย
ปูไข่เหรอ
อืม
จะมันอยู่นะ
กล้ามอ่ะพี่ว่าเด็ด
กินทีหลังกัน
ข้าวไหมเอา แต่พี่ไม่เอาข้าวละพี่กินผักเล่น พี่กินนี่ มาลิ้นฟ้าเล่น ชอบ
หัวโตเด้อไม่กินข้าวอ่ะ
ไม่เกี่ยว
หัวหน้าคนแก่เขาบอกไว้ อือหือ ตัวนี้หนักตึ๊บเลย
จอง เอาไป
<laughs> พลาดพลาด มีการคืนพลาดแล้ว
เอาเอามา
นี่
เอานี่ขยาย
<laughs> มันหนักมันนะ มันไม่ฝ่อ
ตอนไหนนะที่เราเจอฝ่อเยอะๆช่วงนะ
นานแล้วเป็นเดือนแล้วใช่
เนาะ วันนี้ไม่เคยเจอฝ่อเลย ไม่ได้ปูอะไร กล้ามให้
ปูสด
ให้นมมันกัด อันนี้มันขาว
โอ้โหมัน สุดยอด
ช่วงนี้ปูมันนั่งสมาธิอ่ะจะมันกว่านี้
ปูนั่งสมาธิ
จำศีลปูจำศีลอ่ะ
<laughs>
เออ
ก็ไม่ขุดเอา
ใช่
นะ ห้องนี้มันจำศีลอะ แต่ถ้าขุดมามันแน่นอนมันทุกตัว ตอนเด็กเนี่ยผมชอบมากกล้าม ตัวมันแทบไม่กินอะเจอตัวกล้ามใหญ่เอาแต่กล้ามเลย
ใครถาม ใครถาม
เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
แกะทุกตัว โอ้ มาทุกตัวเลย อืม
เบาเบา
โอ้โห อืม
ฟันดีครับฟันดี
ตัวที่มัน ตัวเมียเนาะจะมันมากเลย
กล้ามอย่างอร่อย
นี่ก็เมนเนี่ย
ดักแค
โอ้
ปูกล้ามใหญ่ เนื้อแบบเนื้อดีทุกตัวเลยอะกล้ามมันอะ
มันเป็นปูสดเนาะแล้วเขาต้ม
อ่าแกะง่ายด้วยปูต้มอะ
ไม่ใช่ วันนี้ไม่มีอะไรกินมันเลยไปละเห็นไหม กินได้อะปู อิ่ม อร่อยเหาะ เมนูปู น้ำปูและปูต้มคุณผู้ชมผัก
น้ำพริก
สดๆผักต้ม สุดยอดเลยนะครับผมเมนูนี้ตอนนี้เราขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ